กไปแล้
เอาเลยออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอจากช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่ก็มีเท่าไหร่ใส่กันเต็มที่ผีกันมาเป็นจานละบาเลยทีเดียวใส่กันมาบูแหลกลัดบานหรือไทยใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายใส่กันมาฝ่ายต่างฝ่ายต่างไม่ยอมมาดูซิว่าพญานาคราชกับธิดาวารินเริ่มจะบินมาแล้วเอาละไว้เอาละว่าตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตะกิกตะไคร้ขึ้นมาด้วยแรงอัดสนุกที่เป็นดีดูที่ยุ่งมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโขตางไปตาโขตางดีตาโขตางบนตาโขตางบีมาแล้
ว
ก็หัวเสมอท้ายก็ไปมาดูที่ว่าจะมีเที่ยวที่4ด้วยตอนนี้นะคณะนำมาที่ดาวานี่คู่ขี้สูสีดูดีก็มาก่อนคอหัวท้ายเสมอไปน้ำใจกระจายกูขอบาดลงปีกดีไปครับมาดูที่ว่าตอนนี้นะคณะเริ่มหนีขึ้นมาที่ดาวานอนที่ดาวานี่ที่ดาวานี่จริงกันมานะคณะที่ดาวาลินนะคณะที่ดาวานี่คู่ขี้สู
ว
นักละ
สีมาเอาละเว้ย
ธิดาวารินนาคราชก็ไม่ยอมคู่ขี้ทุทีเบียดหนีกี่กันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมาแล้วสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย